เวลาที่เบื่อกับการร่ำเรียนเราก็แค่เอานิตยสารออกมาในที่สุดเล็บยาวเฟี้ยวก็กลับมาฮิตฮอตอีกครั้งแม่ฉันอยากจะมีเล็บยาวๆบ้างจังได้ไม่มีปัญหาเพื่อนเรามียาทาเล็บสำหรับทำให้เล็บยาวเฟี้ยวอยากจะลองทำไหมล่ะอยากสิอยากอยากอยากฉันยอมทำทุกๆอย่างเพื่อให้อินเทรนด์บาบาร่าฉันทาเสร็จแล้วล่ะโธ่เมฟเธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเล็บยาวเอาซะเลยเธอจะต้องทายาทาเล็บให้มันมากกว่านี้เลิกเสริมทรงเสริมสวยก็ได้แล้วใครจะเป็นคนตอบคำถามนี้จ๊ะฮะหนูค่ะอาจารย์เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นซะแล้วสิอ๋อฉันเจ็บนะแม่ว้ายเล็บเล็บฉันยาวแล้วไม่ตายแล้วน้ำยาทาเล็บใช้ได้ผลเหรอเนี่ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันเกินไปบาบาร่าเพราะว่ามันอันตรายสุดๆแต่ว่ามันก็สวยเป๊ะปังมากๆเลยนะเนี่ยว่ามาเอาไฮไฟกันหน่อยจ้ามีเล็บยาวเฟี้ยวแบบนี้เราพลิกโลกให้กลับตาลปัตรยังได้เลยนะเนี่ยแหมแหมฉันอยากจะเห็นจริงๆอะ อรุณสวัสดิ์จ้าสาวๆมามาเรามาแปรงฟันกันดีกว่าเนอะแม่ช่วยฉันหน่อยจีขอบใจนะโอ้ยระวังหน่อยสิเธอจ๋าเออฉันขอโทษจ้ะเมฟก็เล็บมันยาวน่ะเธอไม่รู้หรอกว่ามันทำให้ชีวิตของฉันน่ะลำบากยากเย็นแค่ไหนโอ้ยแต่โอเคโอเคช่างมันเถอะได้เวลาอาบน้ำกันแล้วล่ะฉันขออาบน้ำก่อนนะมีเล็บยาวๆนี่ทำอะไรก็ลำบากยากเย็นเสียเกิน จะเปิดขวดได้ยังไงกันล่ะเนี่ย งั้นเออลองวิธีอื่นดูกันแล้วกันระวังด้วยนะตอนนี้เมฟมีเจลอาบน้ำเรียบร้อยแล้วและมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิดฝาขวดอีกต่อไป นี่เสร็จหรือยังเธอจ๋าว้ายเคารพความเป็นส่วนตัวกันบ้างสิเธอปิดม่านซะโอ้โอ้ไม่นะเธอทำอะไรลงไปเนี่ยก็ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนะชาบานเลยมาล่ะเอาเล็บของเธอออกไปห่างๆฉันเลยนะ ที่นี่นะบริการชั้นเลิศเย้ยาทาเล็บมาส่งถึงที่แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะค่าใช้จ่ายในการดูแลเล็บยาวเฟี้ยวนั้นแพงแสนแพงยาทาเล็บสองขวดนี้คงจะอยู่ได้อีกนานแสนนานเลยล่ะเนอะป่ะเรารีบเอาเข้าบ้านกันดีกว่าที่นี่เราก็ทำเล็บกันได้แล้วแล้วล่ะ ส่วนแปรงก็พร้อมแล้วล่ะมาลงมือกันเลยดีกว่าอีกไม่นานหรอกเล็บของเราก็จะสวยเป๊ะปังแตกต่างไปจากเดิมบาบาร่าจะต้องทาเล็บด้วยวิธีอื่นเพราะว่าแปรงอันไหนอันไหนก็เอาไม่อยู่เธอจะต้องใช้เอ่อลูกกลิ้งทาสีนี่เธอเห็นหรือเปล่าล่ะนี่คือวิธีทำเล็บที่ยาวเฟี้ยวมากๆนะเนี่ยโอ้โหงานช้างเลยทีเดียวเนอะแต่ว่าผลลัพธ์ก็คุ้มค่ามากๆเลยนะ ระวังทุกคนมีโจรอยู่ตรงนั้นโอ้ยเปิดเร็วๆเข้าสิสวัสดีค่ะคุณเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ของเราเหรอคะผมแค่อ๋ออ๋ออุ๊ยคุณทำกุญแจหล่นเหรอคะมามาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยเก็บให้ค่ะอ๋อรู้อะไรไหมหนูคิดอะไรดีๆออกละจะต้องใช้กุญแจไปทำไมล่ะในเมื่อเรามีเล็บยาวเฟี้ยวขนาดนี้เนาะทุกคนถอยออกไปแล้วก็ดูกันให้ดีๆนะคะเราจะต้องตะไบเล็บทำให้เป็นรูปร่างตามที่ต้องการขอเวลาฉันจัดการเดี๋ยวเดียว ฮ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้คุณก็เข้าบ้านได้แล้วค่ะคุณเพื่อนบ้านคะขาครับขอบคุณครับอ้อแต่ก็ขอโทษทีนะครับเผอิญว่าผมรีบรีบครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายฉันว่าเราทำอะไรพลาดไปแล้วล่ะเธอรีบโทรแจ้งตำรวจด่วนจีเลยแล้วเข้าโอ้ no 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 ฉันกดโทรศัพท์ไม่ได้แต่ว่าเมฟโทรด้วยเสียงได้นี่เทคโนโลยีสมัยใหม่นะมีประโยชน์มากนั่นไงคุณตำรวจมาถึงแล้วสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอครับค่ะไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ามีขโมยอยู่ที่นี่เขาเป็นโจรตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะใส่หน้ากากแล้วก็ดูน่ากลัวมากๆเลยค่ะครับครับไม่ต้องห่วงไปหรอกครับเดี๋ยวตำรวจคนนี้จัดการเองครับเธอเจ้าโจรคนนั้นกำลังจะเข้าไปนอนอยู่ในคุกแล้วน้อยแน่เจ้าโจรหัวหมาบังอาจมากนะที่มาหลอกฉันเนี่ยไปที่สถานีตำรวจได้แล้วค่ะคุณตำรวจขา
Mhm.
ลืมเรื่องการหยิบอาหารแบบสะดวกสบายไปได้เลยเล็บยาวเฟี้ยวขนาดนี้ไม่มีใครจับตะเกียบได้หรอกเมฟว่าแต่เธอมีวิธีอื่นไหมอะแน่นอนฉันมีอยู่แล้วง่ายมากๆเลยล่ะบาบาร่าเอ้ยจะใช้ตะเกียบไปทำไมล่ะในเมื่อเรามีเล็บยาวเฟี้ยวขนาดนี้แต่ว่าเล็บนั้นมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนที่ทั้งสองคิดเอาไว้อ๋อแย่แล้วสิทำไงดีทำไงดีมันก็อาจจะเช็ดออกนะว่าเช็ดไม่ออกใจเย็นก่อนเมฟใจเย็นก่อนคุณคะขอกระดาษเช็ดปากหน่อยค่ะมีเล็บยาวเฟี้ยวขนาดนี้หยิบจับอะไรไม่ได้เลยสองคนนี้จะต้องเรียนรู้เรื่องมารยาทสักบ้างนะสาวๆใช้ส้อมกินกันก็ได้นี่แค่จิ้มจิ้มยกไปที่ปากแล้วก็กัดยากตรงไหนรสชาติอาหารอร่อยไหมเอ่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะอุ๊ยดูทำง่ายจังเลยเนาะ
Hmm. Aw. Hmm. Hmm.
ไหนดูซิว่าในห้องเรียนนี้มีใครเก่งเลขบ้างเมฟขึ้นมาแก้สมการข้อนี้หน่อยจ้าว้าวโชคร้ายจังนี่จ้าช็อกไปลงมือทำได้เลยฟังดูเหมือนง่ายง่ายเนาะแต่เล็บยาวเฟี้ยวแบบนี้จับช็อกมันก็ยากลำบากเสียเหลือเกิน
Hmm.
ว้ายไม่นะอย่าทำเสียงรบกวนประสาทแบบนั้นได้ไหม ไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์หนูไม่มีทางเลือกอื่นนี่คะ โอ้ยหูอาจารย์จะแตกกันแล้วเนี่ยเมฟหยุดหยุดไปกลับไปนั่งที่ได้แล้วโอ้ยอาจารย์ผิดหวังในตัวเธอมากนั่นก็หมายความว่าพวกเธอทุกคนจะต้องทำข้อสอบแต่ว่าบาบาร่านั้นเตรียมตัวมาแล้วจ้าไม่มีทางที่จะสอบตุ๊กตุ๊กหรอกจ้าเล็บยาวเฟี้ยวขนาดนี้เขียนหนังสือเรียนทั้งเล่มยังได้เลยค่ะเธอก็จะแบ่งคำตอบให้กับเพื่อนๆด้วยเอาเลยจ้าเพื่อนจ๋าไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะจ๊ะที่สำคัญที่สุดนะอาจารย์ไม่มีทางรู้เลยเด็กๆส่งข้อสอบได้แล้วจ้าว้าวทำได้ดีมากทุกคนเลยแล้วพวกเธอก็สอบได้เกรด
Mhm.
เอ กันจ้าเย้เราทำสำเร็จ จะต้องทำความสะอาดสะอ้านห้องนี้ขนาดใหญ่เลยมาลงมือทำกันเลยดีกว่า เอ้ยเปิดเครื่องสักทีสิอ้าวไม่ยอมเปิดอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนแกเองจากเครื่องดูดฝุ่นขี้เกียจแกจะต้องไปนอนจับฝุ่นอยู่ในตู้มืดๆโอ้ยน้อยแน่กล้าสู้ฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ยในเมื่อดูดฝุ่นไม่ได้แล้วงั้นก็เอาเสื้อผ้าไปเก็บก่อนแล้วกันไว้ฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกันแฮะงั้นก็โย
Mhm.
นทิ้งไปเลยดีกว่าแต่ว่าเมฟนั้นไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆหรอกไม่ว่าใครก็ขัดขวางไม่ให้เธอเอาขยะไปทิ้งไม่ได้ว้ายตายแล้วตายจริงเล็บยาวเฟี้ยวของเธอเป็นอุปสรรคในการทำงานทุกๆอย่างเมฟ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 มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยก็ดูสิบาบาร่าห้องสกปรกซกมกกว่าเดิมไปอีกเป็นเพราะเล็บยาวเฟี้ยวพวกนี้แท้ๆเลยโอเคเดี๋ยวฉันจัดการให้เองของหมูหมูอยู่แล้วจ้ะเพื่อนจ๋าแค่จะต้องใช้เล็บจิ้มจิ้มจิ้มขยะแล้วก็ทิ้งลงไปในถังเฮ้ยเยี่ยมมากเลยจ้ะเพื่อนจ๋า
อือฮึ
โถ่โอ้ยจะต้องเริ่มใหม่หมดอีกแล้วเหรอ เรามาแล้วจ้าเดนิสสุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนรักโอ้ย ระวังลูกโป่งด้วยสิบาบาร่าเฮ้ยฉันขอโทษนี่นี่เรามีของขวัญมาให้นายด้วยนะอ่ะรับไปสิเดนิสโตไวๆนะแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงนะจ๋อแต่ว่าตุ๊กตาหมีมันบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างทางนะอ๋อไม่นะทำไมพวกเธอถึงทำร้ายน้องหมีของฉันล่ะบางทีกอดแน่นๆอาจจะช่วยได้ก็ได้ไม่เอานะเดนิสมามามายิ้มหน่อย อย่าทำแบบนั้นสิโอ้ยอุ้ยเสื้อขาดหลุดลุ่ยหมดเลยใจเย็นๆก่อนนะเดนิสวันนี้เป็นวันเกิดของเธอนี่เอายิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อยเมฟบาบาร่าออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้เลยฉันไม่อยากจะเห็นเล็บของพวกเธออีกแล้ว วันนี้เรามีอะไรจะต้องทำอีกเยอะแยะเลยแล้วเจอกันคืนนี้นะเพื่อนรักเพื่อน love บาบาร่านั้นก็ไปที่ยิมสวัสดีจ้าพวกเธอเห็นเล็บของฉันกันหรือยังเชอะก็ได้ไม่คุยก็ไม่เป็นไรออกกำลังกายอย่างเดียวก็พอว้ายช่วยด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครๆก็ล้มกันได้นี่ใช่ปะระวังด้วยสิเกมบาบาร่าวันนี้การออกกำลังกายอันตรายมากทำโยคะกันดีกว่า หายใจเข้าลึกๆช้าๆส่วนเมฟไม่ค่อยจะชอบการออกกำลังกายสักเท่าไหร่เธอชอบศิลปะมากกว่าและวันนี้เธอก็ไม่ต้องใช้พู่กันเลยด้วยเล็บที่ยาวเฟี้ยวของเธอจัดการทำทุกๆอย่าง
อือฮึ
นี่คือความใฝ่ฝันของศิลปินทุกๆคนเลยล่ะแต่ว่าอย่าเพลิดเพลินเกินไปก็ถือว่าใช้ได้โอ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 ยเธอฉีกภาพทิวทัศน์ขาดกระจุดกระจุยไปเลยเล็บที่ยาวเฟี้ยวแบบนี้มีแต่คอยทำให้พวกเธอผิดหวังอย่างมากใช่เล็บพวกนี้ไม่มีอะไรดีเลยนอกจากสร้างแต่ปัญหา แม่แม่แม่ฉันมีสูตรทำพิซซ่าแบบเลิศๆด้วยล่ะนี่เธอทำตามฉันนะตอกไข่แล้วก็ตีตีตีไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องผสมอาหารเลยด้วยใช้เล็บยาวๆของเราก็พอแล้วทีนี้ก็ใส่แป้งเอาเลยเมฟเอาเลยเธอทำได้แน่นอนอุ้ยเยี่ยมมากความสนุกอยู่ที่การผสมแป้งนี่แหละเธอจะใช้เล็บทำก็ได้นะอ่ะลองดูสิเมฟอุ้ยง่ายมากๆเลยล่ะเกือบเสร็จแล้วจ้าเกือบเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ต้องทำหน้าพิซซ่ามะเขือเทศน่ะไม่ใช่ปัญหาเลยเราหั่นได้สบายๆอยู่แล้วแล้วไส้กรอกล่ะนี่แหละคือเคล็ดลับของเรานี่เชื่อฉันหน่อยสิเพื่อนรักแน่นอนเธอไว้ใจฉันได้เลยเสียบไส้กรอกเข้าไปในเล็บแล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆว้าวว้าวเจ๋งมากเธอคือเชฟตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ยต่อไปก็เอาพิซซ่ามาวางบนกระดาษรองอบระวังด้วยนะแต่เล็บพวกนี้ควบคุมได้ยากยากโอ้ยลาก่อนนะจ๊ะอาหารเย็นของพวกเราโอ้ยงั้นก็ใช้วิธีแบบดั้งเดิมก็แล้วกันฮัลโหลขอสั่งพิซซ่าถาดใหญ่หนึ่งถาดค่ะดูสิเร็วกว่าเราทำเองตั้งเยอะเนาะมัมๆเลย
อืม
ได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว อุ้ยร้านนี้มีของให้เลือกเยอะแยะจังเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องระวังกันสุดๆเลยไม่งั้นเล็บของเราจะต้องทำเรื่องงี่เง่าอีกแน่ๆเราจะต้องป้องกันไม่ให้เล็บทำลายข้าวของก่อนคุณขาคือว่าเออเออเล็บเราเป็นแบบนี้ค่ะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าหยิบของที่คุณต้องการได้เลยค่ะเย้นี่เป็นการช้อปปิ้งที่เลิศมาก เราจะซื้อทุกๆอย่างเลย และเมื่อลูกค้าพึงพอใจ
อือฮึ
ร้านค้าก็ได้กำไรมาก ช้อปปิ้งนี่เหนื่อยจังเลยเนาะขอพักสักห้านาทีนะไหนมีอะไรใหม่ๆบ้างเอ่ยวิเทรนด์ใหม่ออกมาแล้วเหรอตอนนี้ผมยาวเฟี้ยวกำลังมาแรงแซงทางโค้งว้ายเราไม่ต้องไว้เล็บยาวอีกต่อไปแล้วเราจัดการเลยดีกว่าเนาะเม็บเนาะเราจะต้องอินเทรนด์อยู่เสมอสิใช่ปะได้ลงมือเลยแต่ว่าเล็บที่ยาวเฟี้ยวไม่ยอมแพ้ง่ายๆบาบาร่าฉันรู้แล้วล่ะว่าเราจะต้องใช้อะไรมามาเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเย้ฉันเป็นอิสระแล้วทีนี้เราก็มาไว้ผมยาวเฟี้ยวกันเนาะเพื่อแฟชั่นแล้วเราทำได้ทุกๆอย่างจ้า
อือฮึ